พี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับผมพี่น้องนี่กับบรรยากาศหลังเตยล่าครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ พอครับ พอพญาครับผม เป็นไงครับผม เมื่อนี้เป็นไงครับอาจารย์ ทะลุเป้าวะครับ
ทะลุเป้าจะว่าเป้าแตกเลย
เป้าแตกเลยมื่อนี้
ที่
ฮะ
ทะลุเป้าจะว่าเป้าแตก
เป้าแตก โอ้มีแต่วัยรุ่นมื่อนี้มีแต่วัยรุ่น พี่น้องครับเอาสู้ๆมือยังมีครับผม มาดูบรรยากาศนะครับ หลังใต้ลาเต้ลา เป็นไงมือนี่ อ่านครับ
สุดๆอ่ะนี่
โอ้ย แก้วอยู่ ไปได้ครับมือนี่มันบ่ครับผมหลังเต้ลามันบ่ครับมือนี่
นอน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 ก็ตื่น
เอาบ่ครับผมเป็นบ่
เฮ้ยคนหน่อยลงทางไหนบุนี่
จังหวะลงกวน เขา ลงกวนเขาเพียงหนึ่ง
เขาไปทางไหนยัง
จังหวะ เดี๋ยวยังหากัน คนเสียคนหน่อยเสียไปเลย โอ้ยอยู่ไหนเวที
ว่าไงนี่
ว่าไงก่อนเช่นนี้ครับ เอาละสวัสดีครับผม โอ้มือนี่เอาตัวก็ได้มาไล่หลายแถมมือนี่ ฮะ เอาจี โอ้ก่อยใจมาไล่หลายน้องมือนี่น้องอุ้ยสุดยอดเลย โอ้จี
เขาน่ะ
โอ้ละก็จะโมก็บ่ได้ตี
เห็นคนงามแน่บ่ได้
เอาผู้ใดมาคนเชียร์ให้ไอ้ทำเนี่ย
จ้า
มีประกัน ครับน้องก้อยใช่นี่ครับ หลังจาก
ไม้โค่นเบียกเจ้าไป
ที่รถเฉียวอยู่จังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะศูนย์วื้อวื้อมันนั่นมาเป็นศูนย์ที่อย่างพี่น้อง โอ้ยรถเฉียว ชนแล้วหนีท่านขวดแล้วหนี มาเบิ่งทางพี่บาทนี่ ยังก็บ่ทันลงเวทีน้ำมูอยู่นี่ เบิ่งดู โอ้บ่ทันลงเวทีน้ำมูอยู่บาทที่นี่
พี่ไหนแล้วคะนี่เขาขาดเท้าค่ะ พี่ชื่ออะไร เนเน่
นี่ลูกพ่อ
สวัสดีค่ะ มาได้ไหมคะ
ฝากเบิ่งแย่งลูกสาวนำเด้อครับเด้อ
น้อยละเบิร์โช
มวนบ่ครับมวนบ่เต้ยมวนบ่สุดยอดบ่ครับ สุดยอดครับสุดยอด ครับผม เป็นไงทีมซุ่มทีมซุ่มเป็นไงทีมซุ่ม ครับ ครับ
กระมวลครับตลกกระมวลครับ
นะครับอ้าวโอ้ทีมมีปัญหานะครับ นะครับหลังจากเตล่านะครับผมกับ ลงรุ่นมู
เกิบบอก
อยากลงรุ่นมูเนาะลงรุ่นมู โอ้ยไปเก็บเกือบอีกแล้วเก็บเกือบอีกแล้ว
ของพี่เดีย
พี่เดียลืมเกือบเหรอไม่ใช่ใส่บูทหนูไป
ลักไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะเป็นหลักฐานนะเดีย ข้างแพงเอาเกือบเดียไปแล้ว
พี่เดียคลิปนี้เจอเลย
ฮะ
อุ้ยไอ้เจ้าคือตลกมวนแท้ไอ้มือนี่
ที่
มาจับมือนะครับ
บ่
นำมาจับมือด้วยเนี่ย
บ่แม่นครับว่าหันบ่คนละอย่างเลยครับ
เอาบ่ครับ
อยู่หน้าเวทีเห็นอยู่ครับผู้นี้นะครับ
คนใส่เสื้อสีแดง
คนใส่เสื้อนี่ตัวนี้เลย
โอ้ยแม่นบ่
ตัวนี้แหละ
ผมเห็นมันเพิ่นไปทางพุ่นเด้
เพิ่นส้มหมอลำอยู่บ่หันแต่ว่าเพิ่นส้มว่าตลกบ่ม่วน
เพิ่นแล่นไปทางหน้าพุ่นเด้
แม่นบ่
ครับ
โอ้พ่อใหญ่นี่ละพ่อใหญ่นี่ละ
โอ้ยนี่
พ่อผู้ใดนี่
เบิดคำเรื่องเว้าเลยครับอันพ่อใหญ่นี่นะ
พ่อผู้ใด เป็นไงบ้างครับผมวันนี้โอ้โห
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้โห ได้เลยจ้ะ
ใช่อ้ายเลยนะ
บ่ใช่ใส่
ใส่ก็ต้องใส่อ้าย
บ่ใส่ใส่ไปก็แขนดีๆ เขาอยากถ่ายรูปให้นั่งยักษ์ก่อนครับพี่น้อง เอาเบิดตัวบ่ล่ะ
เอา
เอาเครื่องนั่นแหละเนาะ สอง สอง สาม สี่ไปแจ๋ว
ขอบคุณ
บันทึกได้ให้เลยครับผมพรุ่งนี้พี่น้องครับ
พรุ่งนี้แล้ว
อย่าลืมมา ร่วมพลังรวมพลัง
แมนค่ะ
กด
รวมพลังใจ
กดไลค์กดแชร์กด
แชร์เป็นกำลังใจให้นางยักษ์เด้อสิเป็นนกเจ้าสิเป็น หรือสิเป็นนกกระจอกจอกเทศหรือสิเป็นนกกระจิบนกกระจอก
<coughs> ระดับบอสโจผู้บริหาร เพิ่นได้วางแผนไว้แล้ว
<laughs>
แรงโปรโมทขนาดนี้แล้วบ่ต้องห่วง
ค่ะ
การันตีติดมาแรงแน่นอนพรุ่งนี้
ค่ะ
ระดับ
บารมีพ่อแม่แม่ FC ค่ะ
ครับผม จะลืมแน่นอนนะครับ ไอ้ไทยรูปนะ
ลืมไปแล้วเนาะหากินหาคนที่ไหนจะกล้าลืม
นี่ มืออื่น9 โมง
พรุ่งนี้9 โมง
ครับผม
9 โมง
พรุ่งนี้9 โมงตรงนะคะฝากพ่อแม่แม่ FC นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปให้กำลังใจเขามีนัดกันเนาะ
ครับ
นับถอยหลังอีกกี่ชั่วโมงนี่
ไม่กี่ชั่วโมงเลย
ตอนนี้ตีสี่
เจ้าของเพลงก็ยังไม่เห็นนะคะ
อีก5 ชั่วโมง
เจ้าของเพลงก็ยังไม่เห็นว่านี่เป็นแบบใด
แล้วพรุ่งนี้เราเล่นอยู่แถวๆบ้านเราด้วยนะนครพนมบึงกาฬ ใช่ไหม เมื่อคืนเขาเล่นอยู่ไหนนครพนม
นครพนมอยู่
ใกล้ๆบึงกาฬนี่เนาะ ใกล้ๆไกลอยู่
ไกลอยู่เด้อ้าย อันอำเภอพระธาตุพนมนี่ไกลอยู่
ไกลอยู่แต่ว่าก็โซนเดียวกัน
แต่กะจังได๋กะ FC
อืม
แฟนๆ
ค่ะ จั่งใดก็
ฝาก
ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
FC ของ สาวน้อยลำเพลินโชว์
FC ของอีหลาน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของบอส่โจ FC ทุกๆคนครับ
แม น แม่น
ฝาก
อืม
กระหน่ำให้หน่อยครับผม
เราไปปั่นช่วยกันนะคะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ
ปั่น
ครับ
ช่วยกันครับฝากมิวรัชดาพรอีกหนึ่งครับผมเงาเสียงของศิลปินกับหมอลำฝากพี่ต่อน้องเอาครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อ
ครับ
กับ FC แฟนๆ
ค่ะ
สำหรับ มิวรัชดาพรปีนี้ มาขอแจ้งเกิดกับ FC กับแฟนๆอยากเป็นศิลปินขวัญใจของแฟนๆ
แจ้งเกิดแห้งครับปีนี้
ค่ะ
กับศิลปินของพี่ของน้องยินดีรับใช้ทางด้านเสียงเพลงเสียงลำครับให้กับพี่กับน้องได้ม่วนกัน
พ่อ
ครับผม
มีฉายาใหม่อีกแล้วเดะ
ฉายายังอีก
ระวัง
อั่น หมิว รัชฎาภรณ์ เสียงมอเตอร์ไซค์
เสียงเห่า
ผู้ใดเอามาให้
<chuckles> เค เพี้ยนสาว
อ๋อเพื่อนสาวเป็นต้อง
รัชดาพร
หมอลำสาวเสียงมอเตอร์ไซค์พะนะ
แปลว่าอย่างเสียงแรงบ่
บ่แล่นไปแล้วก็แล่นมา
อ๋อ
เสียงแล่นไปแล่นมาเดี๋ยวก็แหบเดี๋ยวก็ซัด
อา <chuckles> เดี๋ยวก็แล่นไปเดี๋ยวก็แล่นมา เขาก็เลยเอิ้นว่า
แม่นแม่น
เป็นคนที่ใช้เสียงมากเวลาร้องเพลงหมิวไม่เคย
ใช่ คือ
คือเต็มที่กับเสียงเพลง
พื้นฐาน
ใช่
พื้นฐานหมิวเป็นคนเป็นหมอลำซิ่งแล้ว
ครับแม่นแม่นเข้าใจเข้าใจครับ
ติด นิสัย ติดนิสัยการเล่นหมอลำซิ่งกระแทก
นี่แหละพี่น้องครับ จะได้มืออื่นกับฝากเขาไปถล่มกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิวรัชดาพรด้วยนะครับ
แล้วก็ อันนี้ข้อเสียของหนูเลยเดะค่ะ
ครับแห่งบาปแห่งคิดฮอด
ชอบใช้เสียงแบบกระแทก แบบ ใช้เสียงเยอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วบัดนี้ยังแยกแยะการแสดงแบบว่า
ครับผม
น้ำหนักของน้ำหนักเสียงแม่นบ่
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ศึกษาค่ะ
นี่คือบรรยากาศหลังเตล่านะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจ ให้น้องมิวรัชดาพรด้วยนะครับผมขอให้ เฮงๆปังๆนะครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ครับแห่งบาปแห่งคิดฮอด
มีกลางวันกลางคืนด้วยบางงาน
เนาะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
อันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับสวัสดีครับ